สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็วันนี้เรามาพบกันเร็วหน่อยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคม นะครับพศ 2566 นะครับลูกค้าหลายท่านก็มีไปทานข้าวกับครอบครัวนะครับ วันนี้เป็นวันพ่อนะครับ เราก็เปิดบริการถึงเวลา 13 นาฬิกา นะครับ ก็เฉพาะวันพ่อนะครับ วันที่ 5 ธันวานะครับ ก็จะเปิดถึง 13 นาฬิกานะครับ วันนี้ก็เลยมาพบกันเร็วหน่อย นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับลาย Vossen ที่เรา turn มานะครับ ตัวนี้จัดโปรให้พร้อมยางเลยนะครับสเปค 195 55 15 นะครับล้อตัวนี้ 4 รู 100 นะครับสเปคมาตรฐานนะครับใส่ได้กับรถทั่วไปได้หมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น City Jazz Freed นะครับนิสสันมาร์ชอเมร่าวีออสยาริสได้หมดนะครับมาด้า2ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้ นะครับเป็นล้องานทั่วไปนะครับสเปคนะครับเป็นขอบ 15 กว้าง 7 นะครับออฟเซ็ตตัวนี้นะครับอยู่ที่ 32 นะครับออฟเซ็ต32 นะครับสวยงามนะครับล้อตัวนี้นะครับล้อ Vossen ถ้าเป็นล้อแท้เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบรนด์ของอเมริกา นะครับถ้าขอบ 17 18 ก็ว่ากันที่หลักหมื่นไปปลายยันหลักแสนนะครับตัวนี้ผมส่งต่อให้งานทั่วไป นะครับก็ใช้งานได้บนพื้นผิวปกตินะครับไม่มีปัญหา นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอย นะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ